ตารางหรือกริด โดยมากพบเห็นได้จากการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ หนังสือพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ล้วนแต่มีตารางมาเป็นองค์ประกอบในงานนั้นๆ ซึ่งตารางในที่นี้จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นในงานค่ะ แต่จะเกิดจากการจัดวางองค์ประกอบในงานทำให้เกิดเป็นตาราง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน และเป็นส่วนสำคัญในการจัดงานศิลปะทุกแขนงในสื่อต่างๆ หรือในงานสาขาอื่นๆก็ตาม ซึ่งในการทำงานศิลปะต่างๆนั้น การมีตารางจะช่วยให้การออกแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เช่นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นนี้จะเห็นว่าจะมีการใช้รูปภาพจัดวางเป็นตาราง โดยแบ่งเป็นคอลัมน์ เป็นแถว เป็นแนว จึงเกิดเส้นกริดหรือเส้นตารางขึ้นมา อีกตัวอย่าง เช่น การถ่ายรูปหรือรูปภาพ ก็จะต้องมีการจัดองค์ประกอบเช่นเดียวกัน กล่าวคือ ในการถ่ายรูปก็มีตารางที่มองไม่เห็นอยู่เช่นกัน เพื่อให้ภาพมีองค์ประกอบสมดุล หรือมีแกนหลักของภาพนั่นเองค่ะ